สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนโดย ผงสีฟันสมุนไพรทงอี สรรพคุณใช้กับฟันขาวสะอาดทนทาน กลิ่นหอมชื่นใจ ปริทน การปวดฟัน รำมะนาด ฟันโยก ฟันคลอนบรรเทาได้ เพื่อฟันขาว ราคาพิเศษเพียง ขวดละ หนึ่งร้อย บาท สมุนไพรแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่าจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านเพียง สี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่โทร ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด หก แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง สาม สอง ศูนย์
ยาสีฟันสมุนไพร ธงอี ดิฉันใช้ประจำค่ะ สวยตั้งแต่ปลายนิ้ว คิ้วถึงขนตา
ผิวใสอย่างเป็นธรรมชาติ ผ่อนคลายทุกสัมผัสในทุกบริการ จองคิววันนี้แล้วคุณจะหลงรักตัวเองมากขึ้น ช่างเมย์ ศูนย์ แปด หก สาม แปด หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หนึ่ง ครูจ๋า ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า
วัดเขาสุกิม มอบวัตถุมงคลเหรียญหลวงปู่สมชาย หนุนขวัญกำลังใจแนวชายแดนจันทบุรี ที่กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สิบเอ็ด ตชดสิบเอ็ด อำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรี พระครูวิบูลธรรมโมภาส พระอาจารย์โอภาส ธัมโมภาโส เจ้าคณะอำเภอสอยดาว และเจ้าอาวาสวัดเขาสุกิม พร้อมคณะสงฆ์ได้เดินทางมามอบวัตถุมงคลและสิ่งของจำเป็นเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่กำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ชายแดนจังหวัดจันทบุรี โดยมีพต.เอกพรชัยแช่มช้อย ผู้กำกับการตชดสิบเอ็ด นำกำลังพลเข้ารับมอบ การมอบวัตถุมงคลครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดน โดยเป็นไปตามแนวทางของหลวงปู่สมชาย ฐิตวิริโย อดีตเจ้าอาวาสวัดเขาสุกิม โดยในยามที่บ้านเมืองไม่ปกติ หลวงปู่สมชายจะเดินทางไปเยี่ยมและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่อยู่เสมอ หลังจากที่ท่านละสังขารไปแล้ว คณะสงฆ์และศิษยานุศิษย์ของวัดเขาสุกิม จึงยังคงสืบสานเจตนารมณ์นี้อย่างต่อเนื่อง สำหรับวัตถุมงคลที่นำมามอบในครั้งนี้คือ เหรียญหลวงปู่สมชาย ฐิตวิริโย รุ่นช้างเผือกปี สี่หนึ่ง หรือที่รู้จักกันในชื่อเหรียญสองแผ่นดิน ซึ่งจัดสร้างขึ้นในโอกาสที่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เปิดสวนสัตว์แห่งแรก โดยเหรียญนี้เป็นที่เคารพนับถือและเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของทั้งชาวไทยและชาวลาวมาช้านาน พระครูวิบูลธรรมโมภาสกล่าวว่า จากเหตุการณ์ความไม่สงบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนต้องปฏิบัติหน้าที่อย่างมากในพื้นที่แนวหน้า การเดินทางมามอบวัตถุมงคลและอาหารแห้งในวันนี้ จึงเป็นการแสดงความห่วงใยและอวยพรให้เจ้าหน้าที่ทุกคน แคล้วคลาดจากภยันตรายในการปฏิบัติหน้าที่
เฉพาะตำรวจตชดหลวงปู่ก็จะรักเป็นพิเศษและก็เยี่ยมเป็นพิเศษนะวันนี้ทางคณะสงฆ์วัดเขาสุกิมและคณะลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่สมชายก็เห็นว่าหลวงปู่เคยทำเอาไว้วันนี้ก็จึงเดินทางนำสิ่งของวัตถุมงคลเหรียญหลวงปู่สมชายและสิ่งของเล็กๆน้อยๆ ไปเยี่ยมที่กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สิบสองอรัญญประเทศ ที่นู้นก็ได้มอบวัตถุมงคลให้ทั้งหมดแปดร้อยสิบสามเหรียญเพื่อนำไปบำรุงขวัญเป็นฝันเป็นกำลังใจให้กับตำรวจที่ต้องไปเสี่ยงภัยตามชายแดนและก็สิ่งของเป็นเสบียงเล็กๆน้อยๆที่ทางวัดนำไปมอบให้เพื่อนำไปใช้กันแล้วก็ขากลับ ก็จึงแวะที่กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สิบเอ็ดจันทบุรีในตรงนี้เองก็ทางวัดเขาสุกิมในนามของหลวงปู่สมชายฐิตวิริโยก็จัดมอบวัตถุมงคลเพื่อเป็นฝันเป็นกำลังใจให้กับตำรวจตระเวนชายแดนทุกๆท่านในฐานะที่อยู่แนวหน้ารักษาอธิปไตยของชาติไทยเอาไว้ทุกคนเสี่ยงภัยพระสงฆ์เองถ้าไม่มีตำรวจไม่มีทหารพระสงฆ์ก็อยู่ยากอยู่ไม่ได้แล้วก็ดำเนินตามปฏิปทาตามนโยบายที่หลวงปู่เคยให้กำลังใจพวก แนวหน้าทั้งหลายปัจจุบันนี้ คณะศิษยานุศิษย์ก็ถือโอกาสดำเนินรอยตามรักษาปฏิปทาของหลวงปู่สมชายฐิตวิริโยเอาไว้ก็เลยจึงได้มีโครงการเดินทางมาเยี่ยม บำรุงขวัญตำรวจตระเวนชายแดนในวันนี้ จึงว่าขอมาให้กำลังใจแนวหน้าตำรวจตระเวนชายแดนให้รักษาอธิปไตยของชาติไทยเอาไว้แล้วก็มาอวยพรให้ทุกคนได้ มีความแคล้วคลาดปลอดภัยทุกท่านทุกคน
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง
Audio Jungle.